พ่อแม่มีคุณจริงๆเราอาจจะมีกรรมร่วมกันทำให้เราปฏิเสธเขาบ้างเขาปฏิเสธเราบ้าง เขาไปกอดเขาบ่อยๆถ้าเขาเป็นคนเล่นการพนันเขาเป็นคนเมาเหล้าเราก็เข้าไปกอดเขาแม่ อยู่กับหนูนานๆนะ ชวนคุยชวนพูด อย่าไปล่วงเกินอย่าไปต่อว่าว่าเอาเงินไปเล่นไปอะไร พ่อแม่มีคุณจริงๆก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าไปแตะต้องลูก ห้ามแตะต้อง เราไม่รู้เลยว่าคนที่เราเห็นแล้วเราไม่ชอบเนี่ย ท่านภาวนาอะไรอยู่ ท่านเจริญกรรมฐานระดับไหนเราก็ไม่รู้ พระที่บวชวันแรกนะ พระที่บวชวันแรก พระพุทธเจ้าอ่ะ น้าของพระพุทธเจ้าคนที่เลี้ยงพุทธเจ้ามา นางประชาบดีโคตมี มาขอบวช พุทธเจ้าไม่ให้บวช ทำไงก็ไม่ให้บวช เป็นแม่ของพระอานนท์นะ เป็นแม่ของพระอานนท์พระอานนท์ไปกราบทูล ขอให้ แม่ได้บวช พระพุทธเจ้าถึงยอมแต่ยอมก็ต้องมี วินัยว่า ผู้หญิงที่จะบวชเป็นภิกษุณีต้องรักษาศีล300 ข้อ มากกว่า ภิกษุผู้ชาย คนเป็นภิกษุณีต้องกราบพระ ที่บวชเพียงวันเดียว แล้วเราเป็นใคร เราเป็นใครพวกเราเป็นใครเราไปล่วงเกิน ถ้าเราล่วงเกินไว้จะเกิดอะไรขึ้น วันไหนที่เรามีศรัทธา เราก็เจอพระแบบที่เราล่วงเกินไว้นั่นแหละค่ะ เราจะไม่ได้เจอเนื้อนาบุญหรอกค่ะ ล่วงเกินไว้แต่อย่าล่วงเกินเลยลูกทำไปแล้วก็ขออโหสิกรรมอย่าทำอีก เพราะเวลาเราจะเจออะไรจะได้อะไรเราก็จะไม่ได้ กรรมจากอดีตชาติมีจริงนะเกิดมาเป็น รูปวิญญาณสังขารเวทนาสัญญาเป็นขันธ์ห้า กรรมจากอดีตชาติมีจริงส่งผลมาเป็นทุกข์ที่ใจเป็นทุกข์ที่กาย แต่กรรมที่น่ากลัวที่สุดคือกรรมจากวจีกรรมปัจจุบัน กายกรรมสามมโน กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม วจีกรรมหนักที่สุด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีคุณจริงคนปฏิบัติอย่าล่วงเกิน ไปที่ไหน อย่าว่าที่นี่สกปรก อย่าต่อว่าว่าที่นี่แอร์ไม่เย็น อยากเย็นก็เอาตังมา อย่าต่อว่าถ้าเข้ามาอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมแล้วหนูต้องระวังนะแม่ที่แม่บอกหนูอะแม่ทำมาแล้วทั้งนั้น ที่แม่พูดให้หนูฟังแม่ทำมาแล้วทั้งนั้นแล้วแม่ก็เจอวิบากกรรมเหล่านั้นมาทั้งหมดแล้ว แล้วอยากจะบอกหนูว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีคุณจริงแล้วก็วันที่ ตักบาตรเทโว ถ้าตักบาตรที่นี่นะ พระก็จะเดินลงจากพระปรางใช่ไหม ตอนที่ท่านเดินลงมา ให้อธิษฐาน หากจิตของข้าพเจ้าตกหล่นอยู่ในนรกภูมิอยู่ในอบายภูมิ ขอบุญกุศลที่มาตักบาตรเทโวในวันนี้จงส่งผลให้ จิตของข้าพเจ้าหลุดพ้นจากนรกภูมิและอบายภูมิ แล้วก็ สาธุนะคะแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าวันนี้ข้าพเจ้ามีโอกาสมาตักบาตรเทโวขอให้ข้าพเจ้ามีฐานะอันประเสริฐแล้วก็ใส่บาตรไปชีวิตจะเปลี่ยน อันนี้เขากล่าวไว้ใน พระไตรปิฎกเลยนะ พระพุทธเจ้าเสด็จลงมานี่มีบันไดทอด3 อัน บันไดแก้วบันไดเงินบันไดทอง โลก เห็น มนุษย์เห็นเทวดา เทวดาเห็นมนุษย์ มนุษย์เห็นสัตว์นรกสัตว์นรกเห็นมนุษย์ หนูอธิษฐานดีๆความทุกข์ที่อยู่ในใจหนูที่มันกัดกินใจหนูมันจะหมดไป วันออกพรรษาสำคัญมาก แล้วก็วันออกพรรษาให้กล่าวความขออโหสิกรรมพระรัตนตรัย ขออโหสิกรรมพอใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยขออโหสิกรรมอีกทีหนึ่งด้วยภาษาบาลี กายเยนะวาจายะวเจตสาวา จำไว้นะลูกอันนี้เป็น ลายแทงของหนูเลยนะ อันนี้บุญจากตักบาตรเทโวจะคุ้มครองหนูแบบ เม็ดข้าวของหนูใส่ไปเท่าไหร่มันจะงอกเงยไปที่ชีวิตหนู สิ่งที่แม่บอกนะ พ่อแม่มีคุณจริงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีคุณจริงอย่าแตะต้อง กฎหมายเป็นยังไงกฎแห่งกรรมเป็นแบบนั้น ศีลห้าถ้าใครรักษาได้ เรียกว่า ผู้ปกติ แต่ถ้ารักษาไม่ได้หนูก็ทุกข์กระท่อนกระแท่นอย่างเงี้ยค่ะ มีคนถามแม่ว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี ก็ไม่ได้ทำดีทุกวันมันจะไปดีทุกวันได้ไง มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหม แถมให้คนหนึ่งใครจะแถม